ควรมาอัปเดตข่าวใหม่จากกองทุนประกันวินาศภัยนะคะ ตอนนี้ท่านใดที่ประสงค์จะไปยื่นคำร้องทวงหนี้ของอาคเนย์กับไทยประกันภัยที่สวนลุมไนท์บาซาร์หรือเรียกว่ายื่นตรงที่กองทุนนะคะ ควรจองคิวก่อนกองทุนเนี่ยให้โหลดแอปพลิเคชันนี้นะคะ ชื่อ QQ แล้วก็เข้าไปจองคิวให้เรียบร้อย เราจะได้คิวตามวันที่ที่เขาจะ run ไปค่ะ แล้วก็ไปตามวันที่ดังกล่าวนะคะ ควรจะจองคิวก่อนสำหรับท่านที่บอกไม่สะดวกจองคิว สามารถจะ walk in ไปได้เลยไหม สามารถ walk in ไปได้ค่ะ รับวันละ 500 ท่านเท่านั้น แต่ครูออนแนะนำอย่างนี้ค่ะ ควรจองคิวนะ เพราะว่าเราจะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยค่ะ หากกรณีที่วันนั้นเขารับ walk in เต็ม เพราะตอนนี้คนรอที่จะยื่นเนี่ยจำนวนมากเลยนะคะ รอยื่นกับกองทุน ย้ำนะคะ ไปโหลดแอปพลิเคชันที่ Play Store หรือ App Store ได้เลยค่ะ ในโทรศัพท์เราโหลดได้เลยค่ะ แล้วก็เข้าไปจองคิวก่อนที่จะไปยื่นโดยตรงกับกองทุนประกันวินาศภัยนะคะ อันนี้คนละเรื่องกับการยื่นคำขอทวงหนี้ออนไลน์นะคะ อันนี้ในกรณีที่เราต้องการยื่นตรงกับกองทุน เราก็แค่ไปโหลดคิว โหลดเพื่อเอาคิวว่าเราจะได้คิวที่เท่าไหร่ที่เราจะไปยื่นกับกองทุน Walk in ได้ไหมย้ำ Walk in ได้ค่ะ แต่รับแค่วันละ 500 ท่าน ไม่แนะนำให้ Walk in นะคะ ควรจองคิววางแผนก่อนการเดินทางค่ะ แล้วก็เตรียมเอกสารให้รัดกุม อีกคำถามหนึ่งคือ 1 คิวสามารถที่จะยื่นได้กี่คน ตอนนี้อัปเดตคือ 1 คิวยื่นได้ 3 ท่านนะคะ 3 รายนะคะ 3 ใบคำขอทวงหนี้ และจองคิวได้ตั้งแต่วันนี้คือวันที่ 21 เมษายนไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมค่ะ วันนี้อัปเดตนะคะ 21 เมษายน ถ้าเกิดว่ามีข่าวสารความเคลื่อนไหวอะไรอีกเดี๋ยวครูออนจะมาบอกนะคะ บอกเรื่อยๆมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ช่วงนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่ากองทุนเขาก็พยายามที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพวกเรานะคะ ก็สู้ๆค่ะ มีคำถามใต้คอมเมนต์เลยค่ะ